สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาสอน พันไม้ดีดกีตาร์หรือไม้ดีดจักเข้ก็ได้มันใช้ได้สองอย่างเลยครับ อย่างแรก เราต้องไปหาเชือกที่ยาวสักประมาณอย่างเงี้ยครับมันต้องมีสองอย่างนี้ ก็คือจะเอาไม้มาเหลาก็ได้หรือว่าจะเอาไม้มาติดกันแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่ง เราจะมาบอกกันว่าไอ้ตรงนี้นะครับสามารถใช้ได้ เป็นหนังยางหรือกาวมาติดได้นะครับและเราจะมาบอกว่าเรื่องอันนี้ครับวิธีการพันและอันนี้ เราต้องเตรียมเชือกมาด้วยเราต้องมีเชือกนะครับเชือกมันจะเป็นเชือกที่ยาวประมาณ50เซนติเมตรหรือว่า เท่ากับ อย่างน้อยนะครับอันนี้อย่างน้อยเท่ากับ1ไม้บรรทัดครับ1ฟุตอย่างนี้ ดูนะครับ1ฟุตเท่ากับ1ไม้บรรทัดครับ มาดูกันนะครับอธิบายง่ายๆคือต้องมีเชือกที่อย่างน้อยยาว1ไม้เมตรอะครับก็ไม่ก็ยาวเท่ากีตาร์ของที่ทุกคนมีอะครับกีตาร์ของทุกคนยาวเท่าไหนก็เอายาวเท่านั้นเลยครับ หรือว่าจักเข้มันน่าจะยาวเท่ากีตาร์ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจักเข้มันจะยาวเท่าไหร่เพราะผมยังไม่มีจักเข้มา แต่ผมมีแผนว่าผมจะ ไปเข้าชมรมดนตรีในป.4 ครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า ไอ้เชือกอันเนี้ยมามัดกับไอ้เนี่ยยังไง แล้ววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการดีดด้วย เสียง อย่างแรกก็จะมา สอนพันไม้กันก่อนนะมา อย่างแรกเลยนะครับเราต้อง เอาดูมือนะครับ <coughs> ทุกคนเอามือมาแบบนี้เสร็จปุ๊บเอาพาดไว้ที่ พี่ต้องเปลี่ยนมือเป็นด้านนี้นะดูนะทุกคนต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันจะเป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บมันมีเชือกอยู่ใช่ไหมตอนแต่ก่อนที่จะทำแบบนั้นเราต้องมัดเชือกก่อนมาเรามามัดเชือกกัน เราวิธีการมัดเชือกดูนะดูนะครับทุกคนหมุน2รอบ1 2แล้วพันนะตรงนี้นะ ดูคนนะครับทุกคน ดึงเสร็จ พาดไหนครับและตรงนี้มันจะมีที่ให้ดึงออกได้ก็พาดไปเลยครับ ตรงนี้มันดึงออกได้นะ ตรงนี้มันอ่อนกว่าหรือว่าใครจะยังไม่ดึงก็ได้ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความถนัดเลย พอเสร็จปุ๊บเราก็จะได้มันแบบนี้นะครับ มันจะหมุนแบบ ได้เลยดูนะครับวิธีคือเอามือมานิ้วชี้หรือ เราจะใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางก็ได้ครับมันใช้ได้เหมือนกันดูนะครับหมุน2รอบ1 2เสร็จปุ๊บยังไงครับแบบนี้ พาดไปก็คือจะเอาอันนี้มาไว้ที่อันนี้ครับ แบบนี้เลย อ่ะแล้วเราก็จะมาพาดตรงนี้ ครับ1 2รอบ แล้วก็วิธีเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนด้านนี้ นะครับเปลี่ยนเป็นด้านนี้เปลี่ยนยังไง แล้วก็มา ครั้งที่1 2เสร็จแล้วนะครับ3แล้วก็เปลี่ยนเลนมา4 5 6แล้วก็7พอ7แล้วก็เอาใส่ไว้ในตรงนี้ครับมันจะมีที่ใส่ได้นะตรงนี้ ดึงพยายามดึงแต่ไม่ต้องตึงมากครับเสร็จแล้วก็ยัดเข้าไป อย่างนี้นะครับ ดูนะครับ พอได้แบบนี้แล้วต่อไปที่เราจะมาสอนกันคือวิธีการดีดครับ และวิธีจับก่อนนะวิธีจับก่อนนะมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนเสร็จปุ๊บให้เรางอนี้ลงมา เสร็จปุ๊บก็จับแบบนี้แล้วเวลาดีดอ่ะดูครับทุกคนเวลาดีดอ่ะอันนี้เรื่องที่2แล้วเข้าสู่เรื่องการดีดแล้วมาดูนะ เสียงมันจะเพราะขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวพี่ลองเอานิ้วดีดดูนะอย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวพี่เอาเก็บตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยเสียงมันจะเป็นแบบนี้แล้วพอลองไล่ดูครับ เอามานะ อ่ะลองนี้ดูครับ อ่ะเสียงมันจะเหมือนกันแต่ว่าแค่ไอ้ตรงนี้มันจะดีดได้ถนัดกว่า ดูนะครับทุกคนเราจะไม่ดีดแบบนี้นะเราจะดีดกันคือใช้ม้าเอาอันนี้เอานิ้วโป้งช่วย และเอานิ้วอันนี้นี่ครับนิ้วน่ะเนี่ยนิ้วเนี้ย มาพาดไว้ตรงนี้แบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ แล้วเสร็จปุ๊บก็ดีดเรื่องที่3เรื่องที่2หรือเรื่องที่3ก็ไม่รู้นะเราลองดูนะลองดีดดูนะทุกคน ส่วนคอร์ดตรงนี้เราต้องจำเป็นต้องจับไหมความจริงไม่ต้องจับก็ได้ครับดูนะอันนี้เอามือออกเลยก็ได้นะ เสียงมันก็จะได้อยู่แล้วและวิธีให้สมมติเสียงมันยืดเช่นอันนี้สีแดงนะ เห็นไหมเสียงมันยาว ดูนะ มันจะยาวสักประมาณ5วิครับ1 2 3 4 5อ่ะ5วิพอดี เนี่ยครับมันจะยาวสักประมาณเท่านี้ และวิธีต่อไปคือวิธีการที่ เราจะดีดนี้และเก็บเสียงยังไงครับวิธีเก็บเสียงก็จะเป็นวิธีการที่เราลองดีดดูนะ มันต้องเก็บเสียงด้วยครับเก็บเสียงคือหมายถึงนี่ นะ วิธีการเก็บเสียงคือใช้นิ้วโป้งจับไปที่สีแดง แล้วก็นิ้วชี้จับไปที่สีเขียว แล้วก็นี้แบบนี้นะครับ จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับลองดูนะครับลองดูนะแล้วก็นิ้วนี้ไล่ลงมา เหลี่ยแล้วมาจับแบบนี้ แบบนี้จะผิด วิธีที่ถูกต้องคือ ให้สมมุติพี่ลองดูเหมือนเดิมนะ จับคอร์ดเหมือนเดิมเลยนะอันนี้ และลองดีดที่สีแดงครับ ดีดไม่ได้ครับ แต่ลองสีเขียวดูบ้างครับ สีแล้วครับ สีเนื้อ ดูดีดไม่ได้ สีฟ้า มีแต่เสียงครับเหมือนกลองต่อไปสีเหล็กครับ ส่วนอันสุดท้ายนี่ เสียงมันจะเป็นแบบนี้เลยวิธีจับที่ถูกต้องอ่ะหรือว่าวิธีใช้มันนะครับดูนะ พอเวลาเราจะเอามือ ดูนะครับเดี๋ยวท้าหลบให้ดูนะเราเอาตรงนี้มาตรงนี้ มือใหม่อ่ะเขาจะจับแถวนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเจ็บมันจะจับแล้วมันจะเจ็บลองดูนะครับ เนี่ยมันจะร่วงไปตลอดเลยเพราะมันลื่น ดูนะครับ เราใช้นิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วนางมันมี5นิ้วแล้วมันมีกี่สายครับ6สายใช่ไหม วิธีใช้คือวิธีเราจะจับ2คู่ครับเรียกว่าจับ2คู่หมายถึง สีเทาครับตรงนี้สีเทา2อันใช่ไหมแล้วก็จับเป็นคู่อันต่อ2แล้วก็ หรือว่าจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ ถ้าเกิดทำเก่งแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยมันจะวิ่งเร็ว ดูนะครับ วิธีเราต้องจับให้เร็วๆครับ แบบนี้มันจะมีสายหนึ่งที่เราควรไม่ควรดีดครับตรงนี้ แบบนี้ดีดไม่ได้ดูนะมาดูนะครับ อ่ะเราจะลองเพลงแบบ เพลงประวานเกิดตื้นอันนี้เป็นคอร์ดอะไรก็ไม่รู้นะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่เรารู้คือมันดีดง่าย หรือว่าทุกคนจะเลือกเพลงมันมีหลายเพลงเลยครับ เพลงนี้ก็ได้ครับมันเป็นเพลงง่ายๆคือเพลงซมซานเพลงวานเกยตื้นนี่แหละครับสองเพลงนี้ที่พี่รู้จักเพลงอีกหลายเพลงเลย และ ต่อไปครับวิธีการดีดข้อที่3เนี่ยถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยทำไงครับมันก็จะหลุดแบบนี้ใช่ไหม อันนี้กลับมาหัวข้อแรกก่อนพอมันหลุดก็ม้วนแบบนี้ครับม้วนแบบนี้ แล้วก็พาดไป เอาใหม่นะครับ มาพาดไป แล้วมันจะมีอันสุดท้ายแล้วก็เอาใส่รูครับ มันใส่ได้นะครับเนี่ยแต่ พี่ไม่รู้ว่าทำยังไง ความจริงถ้าเกิดจะเอาไปผูกไม้จากเข้ทุกคนลองไปเปิดดูดีกว่าเพราะว่าไอเนี่ยมันจะหลุดง่ายหน่อยแต่ว่าแลกกับการที่แบบมันจับสบายอะครับไม่เจ็บ <sighs> ทุกคนมาดูกันครับ เนี่ยดีดไปเรื่อยๆไม้มันจะหลุดใช่ไหมวิธีพันใหม่เราก็เอานิ้วออกมาเลยครับนิ้วออกได้เลยเสร็จปุ๊บก็ดึงไม้ออก นี่มันก็จะหลุดแล้ว มันก็จะเหลือแค่ตรงนี้ตรงนี้ก็ยังไงครับเถิบขึ้นมาด้านบน เธอเสร็จปุ๊บก็อะไรต่อครับม้วนหนึ่งรอบ แล้วก็อีกสองรอบ เอาไปพันที่ นี้ครับหรือทุกคนจะทำเป็นเงื่อนก็ได้ครับเงื่อนตะกรุดเบ็ดอย่างนี้หรือว่าเรียกกันง่ายๆเลยที่เราเรียกคุ้นชินมากที่สุดก็คือเงื่อนครับ เรียกว่าเงื่อนอย่างเดียว ว่ามันง่ายที่สุดที่จะเรียก อ่ะเสร็จปุ๊บ นะครับเราเห็นกันนะ ออกมานะครับ
อืม
มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอากีตาร์วางก่อนนะครับ มาดูกันนะครับ เราจะมาดูกันว่าไอ้ตรงเนี้ย มันมัดยังไงต่อครับก็คืออันนี้เผื่อทุกคนลืมเอาไว้สองอันแบบนี้ เราจะใช้นิ้วชี้อย่างเดียวเราไม่ใช้นิ้ว นี้นะครับเราจะพันแค่นิ้วเดียว 1 2 3 4ถ้าเกิดเชือกทุกคนยาวมากทุ
บอกบังปูปูปุย ปูไหนปูไหนเรียกปูดิป
กคนก็ เสร็จูแล้วก็โอ้อย่างนี้ครับ
ปูครับ ปูนี่ปูป่ะปูป่ะ อ่ะปูหนีบอ่ะปูหนีบปูหนีบจิ้นจิ้นปูหนีบจิ้นอ่ะปูหนีบจิ้น
ส่วนใหญ่เขาชอบทำกันแบบนี้กันครับ นี่มันแบบนี้มันจะเหมือนแบบนี้ครับที่เขาจะผูกกันใช้ในจะเข้แต่เราใช้ในกีตาร์ก็ต้องใช้สูตรเดิมแหละครับ
ปูหนีบจิ้นแล้ว
สูตรเดิมก็คือสูตรเมื่อกี้มันจะหลุดง่ายหน่อยแต่ว่าพอเราเล่นเพลงจบเสร็จปุ๊บมันจะหลุดเลยครับ แต่อันนี้มันเป็นไม้ ดีดจะเข้ มันจะไม่หลุดให้ธรรมดาครับดูนะ แบบนี้ไม่ได้นะ
โอ้ ย
เราต้องทำแบบนี้ดูนะ
เมื่อย
ดูนะครับ ใช้สูตรเดิมจะจับแบบนี้นะ หรือว่าบางคนไม่ถนัดอะอยากจับคอร์ดด้วย มือใหม่พี่แนะนำว่าห้ามจับคอร์ดครับ พยายามแบบฝึกจับคอร์ดก็ได้แต่ มือใหม่จริงๆอะจับคอร์ดมันจับคอร์ดยากเฉยๆครับ พี่ก็อยากเตือนไว้เพราะว่าเผื่อบางคนไม่รู้ไปจับคอร์ดมั่วๆแล้วเพลงมันจะไม่พอครับ เผื่อใครอยากโตขึ้นอยากเป็นนักดนตรีก็ มาดูช่องพี่บ่อยๆ ก็กดติดตามด้วย ดูแล้วต้องกดติดตามด้วยนะคะครับ โอ้ ดูใหม่นะคะทุกคน มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม พี่ทำเผลอทำเป็นตรงนี้หลุดเฉยๆทุกคนอ้าว หลุดออกมาเลย เดี๋ยวพี่พันใหม่ก่อนนะครับรอเวลาแป๊บนึงนะ เราต้องใช้เวลากันเยอะหน่อย